สวัสดีค่ะ พบกับ Laili shop นะคะ ทุกๆวันตอนเช้า สิบโมงถึง สิบเอ็ดโมงนะคะ ฝากกดติดตามช่อง YouTube Laili shop ด้วยนะคะ นี่ค่ะกะปิ กะปิเนื้อดีของจังหวัดสตูลนะคะ เนื้อละเอียดมาก นี่ไลลีสแกนให้ดูแบบจะจะเต็มตากันไปเลย กะปินี้นะคะทำจากกุ้งฝอยหมักเกลือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สีของกะปินะคะนี่ หอมนะคะ ไม่มีความเหม็นหรือว่า คาวใดๆทั้งสิ้นนะคะ กะปิตัวนี้นะคะ เป็นสินค้าโอท็อปนะคะ มีตาฮาลาลด้วย ขนาดที่เรานำเสนอนี่คือ ห้าร้อยกรัม ห้าร้อยกรัมอยู่ที่กระปุกละ แปดสิบ บาทนะคะ อันนี้เป็นกระปุกเล็กนะคะ ความละเอียดของเนื้อกะปินะคะ เอาไปแกงหรือว่าเอาไปตำน้ำพริกกะปิได้เลย อันนี้อยู่ที่ สามร้อย กรัมนะคะ ราคาอยู่ที่ สี่สิบ บาท สินค้าทุกตัวมีฮาลาลหมดนะคะ สินค้าโอท็อป นี่ ความหอมของกะปิเรารับประกันเลยค่ะ สดใหม่ทุกวันนะคะ กะปิจังหวัดสตูลนะคะ นี่นะคะกะปิ อันนี้แกงส้มค่ะ ผลิตภัณฑ์จากกะปิ เมื่อกี้นะคะ เราเอามาทำแกงส้มค่ะ นี่อร่อยมาก กลิ่นหอม แล้วก็น้ำพริกค่ะ น้ำพริกกะปิค่ะ นี่ค่ะ น้ำพริกกะปิ สังเกตดูได้ว่าจะไม่ดำเลยนะคะ น้ำพริกออกมาจะไม่ดำ เพราะว่าเราใช้กุ้งฝอยหมักเกลือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ราคากะปินะคะ อยู่ที่กระปุกใหญ่ ห้าร้อย กรัม แปดสิบ บาทนะคะ กระปุกเล็กอยู่ที่ สี่สิบ บาทค่ะ ใครสนใจสามารถ ทักแชทคุยกับเลลีได้นะคะ ศูนย์ แปด สอง หก สี่ ห้า หนึ่ง สาม ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ฝากกดติดตามช่อง YouTube Laili shop ด้วยนะคะ ทุกๆวันนะคะ เรามาเจอกัน สิบโมงเช้าถึง สิบเอ็ดโมงค่ะ